โอ้โห ดอกสวยมาก ดอกสวยมากค่ะ หรือบ้านเราเขาจะเรียกว่าเห็ดมันปู เก็บบรรยากาศสองข้างทาง ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่คือเมืองเก่า ของ Kanton Uri นะคะ นี่คืออัลตอฟค่ะ เป็นเมือง ถือว่าเป็นเมืองหลวงของรัฐ Kanton Uri นะคะ ตอนนี้พี่กำลังจะพาทุกคนไป ขึ้นเขาเก็บเห็ดกันนะคะนี่คือทางไปทางทางไปขึ้นเขาที่เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะเลยเอาเห็นบอกว่าเออเมืองมันสวยนะคะ ก็เลยแบบเออ ถ่ายวิวสวยๆข้างทางให้ทุกคนดูกัน บนเขาก็มีของ gift shop ขายนะทุกคน ทุกคนนี่คือ Berg นี่คือหินคริสตัลภูเขานะคะ หรือว่า Bergkristall นะคะ ทุกคนเห็นราคานะคะ แล้วเขาจะติดราคาไว้ นะคะ ถ้าเกิดใครจะเอานะคะ ก็สามารถที่จะแบบ หยิบเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็หย่อนลงในกระปุกนี้ หยอดเงินลงในกระปุกนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้พี่ก็จะพาทุกคนขึ้นมาเขา มาบนเขานะคะ แล้วก็ มาเดินเก็บเห็ดกันค่ะ ตอนนี้หลังที่จากเราเดินมาประมาณสองชั่วโมง กับอีก สองถึงสาม กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงป่าเห็ดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ นี่คือป่าเห็ดของเรานะคะ ทุกคนมาเจอเห็ดส้มค่ะ เห็ดส้ม เห็ดส้ม อันนี้ทานได้นะคะ เห็ดส้มเห็ดส้มค่ะอร่อยอร่อยค่ะเห็ดส้มเห็ดส้ม ปิดรูนะคะเก็บเสร็จปุ๊บปิดรู แล้วน้องจะขึ้นดอกมาอีกนะคะสำหรับน้องเห็ด โอ้ยดูสิกำลังดอกเล็กๆเลยเนี่ย กำลังพอโอ้ยตายสงสารอ่ะ โอ้ย อ่ะเก็บเก็บเก็บ โอ้ยน้องเละเลย น่าเสียดาย เห็ดส้มค่ะเห็ดส้มค่ะ อุ้ยดอกอย่างใหญ่แล้วค่ะดอกอย่างใหญ่สวยด้วย การตรวจเช็คนะคะ น้องจะมีน้ำนมออกมาถ้าเกิดเรา จิกน้อง มีไหมน้ำนม เห็นไหมมันจะมีน้ำนมออกมานะคะ อันนี้คือกินได้นะคะ เยอะมากทุกคนเยอะมาก อันนี้ไม่ได้ละ ปิดรูให้น้องหน่อย โอ้โอ้กลิ้งกลิ้ง เนี่ยค่ะเวลาเราเด็ดออกมานะคะน้องจะ มีน้ำนมไหลออกมานะคะ เดี๋ยวจะไป search Google ดูนะคะแล้วจะบอกนะคะว่าชื่ออะไรแต่ว่าเป็นเห็ดที่ทานได้ค่ะทุกคน โอ้โหดอกสวยมากดอกสวยมากค่ะ อู้ดูสิ โอ้ สวยมากทุกคนสวยมาก กำลังหนุ่มๆเลยนะเนี่ยอ่ะทุกคนเวลาเราเก็บเห็ดนะเราต้องปิดปิดรูตรงนี้ เดี๋ยวน้องก็จะ ออกดอกขึ้นมาอีกนะคะโอ้โหสวยมากดูเจ้าคิมสนุกมากเลยมึง นะคะ เจอแล้วค่ะทุกคน เห็ดมันปู นะคะหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าเฟฟเฟอริงเง่นะคะกำลังออกเลยค่ะเนี่ยกำลังสวย นะคะกำลังสวยเลย มีลูกด้วยค่ะกำลังออกลูกเล็กๆนะคะ สวยมากค่ะดูนะคะ เดินหากันไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้มันเห็ดอหย่างเนาะกินได้บ่เนาะนี่เนาะ มันถึกน้ำมันถึกฝน จะกินได้จะกินบ่ได้เด้อค่ะ เห็ดออกแล้วพี่น้องเอ้ย ดูค่ะดอกลังเล็กๆนะคะ ตุ่มๆมันบานทั้งนั้นเลย เอาให้ดูอีกดอกหนึ่งนะคะ ดูก่อนซิว่ากินได้ไหม โอ้กินได้ค่ะ เห็นไหมทุกคนถ้าเกิดเรา กรีดตรงนี้นะคะแล้วก็มัน มันจะมีน้ำนมออกมานะคะอันนี้คือเห็ดที่ทานได้นะ สวยสวย พออีกดอกแล้วค่ะพี่น้องเจออีกแล้วค่ะทุกคน กำลังสวยเลยค่ะดอกนี้ นี่คือตระกูลทอยปลิงนะคะเป็นเห็ดแบบนี้ โอ้โหถูกแมลงกินแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยแมลงกินไปเยอะเลย อ่ะเราไว้ตรงนี้นะคะเราไม่เอา ทุกคนเจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ อืม ดอกสวยมาก ตอนนี้เราเดินมาสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เจอ เห็ดแล้วค่ะ เป็นเห็ดเหลือง ทุกคนดู เห็ดเหลืองค่ะ ที่เขาเรียกเฟฟเฟอริงไงนะคะเนี่ย หรือบ้านเราเขาจะเรียกว่าเห็ดมันปู โอ้กำลังออกดอกเลยค่ะกำลังออกดอกสวยๆเลย ดอกเล็กๆเราจะเก็บไว้นะคะเราจะยังไม่เก็บน้องนะคะรอให้น้องโตกว่านี้ก่อน อุ้ยดอกสวยๆทั้งนั้นเลย อ่ะดอกนี้ดอกนี้ โอ้ยว่าจะบอกเก็บอ่ะเก็บซะ คนมันสวยมาก มันสวยมาก เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนดอกเล็กๆเราจะทิ้งไว้ก่อนนะเรายังไม่เก็บนะคะ ทุกคนดูนี่ นี่ เจอแล้วอีกกลุ่มหนึ่งอีกแล้ว ยังไม่เก็บนะคะยังไม่เก็บเราจะเอาไว้ รออีกสักสองวันนะคะแล้วค่อยมาดูใหม่นะคะน้องคงจะโตแล้วตอนนั้นนะคะพอเก็บได้แล้วเวลาอันสมควรแล้วนะคะเพราะว่าพี่ไปเดินเก็บเห็ดมาประมาณ สองชั่วโมงด้วยกันนะคะก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะคะแล้วข้างบนเขานี่คืออากาศเย็นและหนาวมากนะคะ วันนี้เอาเจ้าคิมมาด้วยไง นางก็ร้องนะคะงองแงอยากจะกลับบ้านนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามา ชมคลิปนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ช่อง G Swiss ด้วยนะคะ วันนี้พี่จีต้องลาไปก่อนแล้วนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ นางเดินนำหน้าเลยนะคะตอนนี้ ตอนเราจะออกจากบ้านนะคะน้องก็ร้องนะคะอยากจะกลับอยากจะออกมาด้วยนะคะ พอมาถึงบนเขาแล้วก็ร้องอยากจะกลับบ้านอีตัวดี คราวหน้าไม่ให้มาด้วยละ